สวัสดีค่ะทุกคนอาจารย์ต่ายค่ะ วันนี้ค่ะอาจารย์ต่ายมาอยู่นอกสถานที่นะคะ วันนี้มาอยู่ที่นี่เลยค่ะ ศูนย์จันทร์สว่างของครูหน่องนะคะ เป็นครูที่เก่งมากๆเลยสอนเกี่ยวกับเรื่องการรักษาสิวฝ้าของจันทร์สว่างมาหลายปีมากๆ วันนี้อาจารย์ต่ายมีโอกาสได้มาเยี่ยมอาจารย์หน่องที่นี่นะคะ อยู่ที่ประชานิเวศซอย3ค่ะ ก็วันนี้เราจะมาให้พี่หน่องสอนเกี่ยวกับการนวดหน้าแล้วก็การรักษาสิวฝ้าด้วยผลิตภัณฑ์ของจันทร์สว่างนะคะ ว่าดีอย่างไรยังไงเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักพี่หน่องกัน แล้วก็เข้าไปที่ร้านกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่หน่อง
สวัสดีค่ะอาจารย์ต่าย
วันนี้ครูจูนมาด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็เราจะมาถามพี่หน่องค่ะเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์จันทร์สว่างค่ะว่าผลิตภัณฑ์จันทร์สว่างคืออะไรนะคะ แล้วก็มีจุดเด่นตรงไหนบ้างรบกวนพี่หน่องช่วยอธิบายให้เพื่อนๆรู้จักหน่อยค่ะ
ค่ะผลิตภัณฑ์ของจันทร์สว่างนะคะก็จะเป็นสมุนไพรไทยนะคะที่สกัดจากสมุนไพรธรรมชาตินะคะจะเน้นการผลัดเปลี่ยนเซลล์นะคะตัวนี้จะเด่นในเรื่องของการรักษาสิวฝ้าค่ะ
เห็นว่าบางคนเนี่ย หน้าแบบเยินๆมาอย่างเงี้ยค่ะก็รักษาหายได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตัวนี้ของเราจะยืนหนึ่งเลยค่ะเรื่องสิวฝ้า
บางคนสิวอุดตันอย่างครูจูนบอกว่าเคยมีปัญหาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นสิวอักเสบที่แก้มจะเยอะมากเลย
เห็นบอกว่าแต่ก่อนหน้าเยินมาก
ใช่ใช่
ตอนนี้คือหน้าใสแล้ว
ใส่แล้วค่ะ <laughs> แต่ว่าไม่ได้ทำนานแล้ว
แล้วครูจูนแบบแชร์ประสบการณ์หน่อยเห็นบอกว่าเคยแบบหน้าแบบเยินมากใช้จันทร์สว่างแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อืมใช้จนคือตอนแรกอ่ะคือเป็นสิวเยอะแล้วก็ไปหาวิธีหลายๆวิธีเลยที่จะรักษาสิวให้ได้ไปเลเซอร์ไป ขัดผิวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันก็ไม่มีอะไรหายแต่ก็ไปเจอคนที่ใช้จันทร์สว่างอยู่แล้วอะค่ะที่เป็นเพื่อนบ้านกันเขาก็แนะนำไม่รู้จักแต่เขาบอกว่ามันมีอาการนะอาการฤทธิ์ร้อนของสมุนไพรใช่ไหมคะพี่หน่อง
อืมใช่ค่ะ
มันก็จะเห่อบวมแดงขึ้นมาแล้วก็จะลอกพอลอกเสร็จปุ๊บหน้าก็จะใส
ก็คือต้องอดทนช่วงแรกใช่ไหมแต่ว่าหายขาดเลย
ใช่ค่ะช่วงแรกๆหายขาดเลยค่ะ
เขาเรียกอาการก่อนสวยผ่านจุดนี้ไปได้แล้วดีเลย
ใช่อาการก่อนสวยใช่
อืม
ค่ะ
แต่ก็ต้องใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะ
เพราะ แล้วก็ต้องมีผู้แนะนำนะคะอย่างพวกเรานะคะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ใช่
ใช้ให้ถูกต้องถึงจะเห็นผลใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วผลิตภัณฑ์เขาก็เป็นสมุนไพรด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นเซตนะคะและเซตรักษาสิวฝ้า
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็คือที่วางอยู่ตรงหน้าของพี่หน่องทั้งหมดนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือทุกตัวเนี่ยปลอดภัย
ใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
100%
ค่ะไม่มีสาร่เคมีแน่
ใช
เพราะว่าก็คือผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมีมานานหลายปีแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ20กว่าปีแล้วค่ะ
ๆอืม
ก็
30กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้ด้วยชื่อเสียงเขาระดับนี้
ใช่
ใช
เนาะ
ค่ะ
ก็คือไว้ใจได้เลยใช่ไหมคะ
่
ค่ะ
ไว้ด้วย นะคะ ทุกคนก็ตอนนี้นะคะ เราอยู่กับตัวแม่แล้วนะคะ ระดับอาจารย์หน่องนะคะ
ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญด้านการรักษาสิวฝ้าของจันทร์สว่างเลยยังไงก็มาเจอกับอาจารย์ต่ายได้ที่สุขุมวิท101/1นะคะ หรือว่าใครอยู่แถวนี้นะคะ โซนไหนนะคะพี่
ค่ะศูนย์ความงามจันทร์สว่างตลาดประชานิเวศ3ค่ะอยู่ซอย8/3แยก18นะคะ
ก็มาเจอพี่หน่องได้นะคะ
ค่ะ
หรือว่าใครอยู่ย่านสุขุมวิทก็มาเจอเราสองคน
ใช่ค่ะเจอเราสองคนได้
นะคะที่สุขุมวิท 101/1นะคะ
ค่ะ
ก็ติดตามข่าวสารดีๆนะคะ ในคลิปถัดๆไปนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายกันแล้วนะคะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ